บีบสดมันก็บีบบ่ได้แล้วมัน
ดู ฝีมือนี่
เฮ้ย
ลงต่ำๆลงต่ำๆ
สูงเกินไปเส้นขาดหมดแล้ว
มาดูวิชาจับขนมจีนนะฮะโดยรัชนีสุทธิธรรมจากบ้านหนองฮีใหญ่นะครับ
เป็นครั้งแรกที่จับขนมจีนนะคะ
ไม่ได้เป็นหัวเป็นเหออะไรเลยนะฮะ
เอายาย
แอง
คิดทอดคิดทอด
เออนั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขามีคิดฮอดกัน
โอ้ยคิดทอด
ไม่อยากโชว์สเต็ปครับ
ตาลุก เอ๊ะ ปัญหาตอนนี้คือแป้งเหลือเยอะ แป้งเหลือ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 
โอ้ยบ่เยอะหรอกขนาดนั้น
นี่ ทำให้หมดแป้งนี้สองทุ่มจะหมดไหม หมดนะ อ่า สิงโตจะบีบเอาไว้ให้นะคะ
แล้วเอา โอ้สบายมือขึ้นเลย
สบายมือขึ้นเลย เพราะว่าไอ้ คุณตาลินเอามาพันให้
โชว์วิชาหน่อยครับ
พวกเรามันเขียน
เดี๋ยวดูนะคะ ว่าเราจะเก็บขนมจีนไว้ในรูปแบบไหนนะคะ
โอ้ย
โอ้ยล้นนี่มาแล้ว
ใส่เยอะ
เอ
อยากเก็บไว้ไงแม่ครัวเพชร
อ เละเละไอ้เพชรเละ
อาเพชรบอก ให้อาเดินสะดวกเถอะ
ไม่ได้เรื่องแล้ว
วิธีการเก็บขนมจีนนะคะ เราไม่เก็บเป็นแป้งค่ะ
โอ้โหสวยสวยมากเลยคุณรัชนีทำเป็นแล้วทีนี้
ตอนนี้มาดูวิชา
ยุ่งที่เนาะคนจริงอ่ะ
จับขนมจีนนะฮะ
ลูกลูก
โดยรัชนีสุทธิธรรมนะครับผู้เชี่ยวชาญจากบ้านหนองฮีใหญ่นะครับ
ผู้เชี่ยวชาญ
จับขนมจีนอย่างนี้นะฮะ
เป็นครั้งแรกที่จับขนมจีนนะคะ
ไม่ได้เป็นหัวเป็นเหออะไรเลยนะฮะ ไหนหัวขนมจีนคุณครับคุณรัชนี
นี่ไงคะนี่ไงคะ สวยไหมคะนี่ไงคะ
ไหน
นี่ไงคะ แล้วก็วางเลย
ไหนเอาใหม่เอาจับสิอ่ะจับให้
ลองเอาที่ผมมาขัดดีกว่ามั้ง้
โอ ยมันเป็นหัวมันบ่เป็นหัว
นี่ไง นี่ไง
เออ โอ้ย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 
ผมมีทั้งโม่ทั้งนั่นแหละมีแค่
นะ
ทำไม้
เรียงสวยไหมล่ะ
ปูมาโชว์แล้ว
มันแขนโพด
ไม่แขน
อ้าว
เอ๊ะ
พ่อมันไอ้นี่แล้ว
ถึงมือพ่อแสวงแล้วครับตอนนี้ถึงมือปรมาจารย์ตักมอ
มัน โอ้น้ำมันร้อนแล้วนี่ ขอขอเติมน้ำเย็นหน่อยครับ
ปรมาจารย์ละถึงมือปรมาจารย์ละอ่ะดู
ก็เอาน้ำแข็งดิอาเดินทางสะดวก
ตาแหวงนะครับ ฝีมือปรมาจารย์เดี๋ยวดู
เอา แปลกครับงานนี้มาแปลก
มาแปลกไหม
ครับ
ปืบปืบปืบ เป็นไง ผ่านไหมสิงโตผ่านไหมตาแหวง
เดี๋ยวเอาเอาให้มันลงก่อนลูกนี่เอา
ไม่รู้ครับ
ฮะ
แต่แต่น้ำลง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
แต่น้ำลงก่อนเออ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 
แกก็คงว่าแกผ่านนะครับ
แกก็คงว่าแกผ่าน
งานไม่หยุดเองเมียเขาอุตส่าห์วางงานไว้ให้หยุดโอ้โหมัน ไม่
อันนี้บีบบีบแบบคาราเต้ครับ
ยังไงครับ
บีบ <laughs> หัวบีบอยู่อย่างเงี้ย
มันต้องใช้สองมือแบบนั้นไม่ไหวเพราะเจ็บมือ กดไม่ลง
เขาเป็นวัดเส้าหลินครับคาราเต้เนี่ยไม่เป็นเส้นแล้ว
โอ้ มันบ่ไหวบ่ไหว
เอา สองทีบอกบ่ไหวบ่ไหวละบาทที่นี่
เพราะอะไรคะท่านประธานคะ
โอ้ยเสียเหลี่ยมเลยเนี่ยเสียเหลี่ยม
เพราะอะไรถึงไม่ไหวท่านประธานอธิบายสิ
เสียเหลี่ยมครับ
เจ็บมือ
บีบสดแล้วมันก็บีบบ่ได้แล้วมันแข็ง
คุณกำภูเอาให้ได้
โอ้โห ดู ฝีมือ
เฮ้ย
ลงต่ำ
เส้นขาดหมดแล้ว
ลงต่ำ
โอ้ย
ยี่คักกูปูครับ
ก็ยังไม่เป็นเส้นเลย
คักกูปู
คักกระปูคืออะไรลูก แย่กระปู ไปหมดแล้ว เป็นลอดช่องเลยกู เป็นลอดช่องเลย
โอ้โหมัน
มันเป็นยังไง
เมื่อยมือสิครับ
เมื่อยมือใช่ไหมเห็นไหม
เมื่อยมือ
แล้วดูสิงโตเขาบีบเหมือนคนไม่หนักเลยนะ
เอา เฮ้ยของผมนี่เป็นเส้นดีจังเลย
ไม่เป็น
มาดูนี่
มันขาด
มันขาด
มันกองกันเหรอ
เออมัน
ไม่ได้ใช่ไหม
ตักทิ้งไปเลยลูกอันนี้ไม่เอา
อย่างนี้ไม่ได้เลย
สาวไม่ได้เลย ถ้าจะเอากินน่ะได้แต่
กินสดเลยโอ้โห
เอาเทใส่น้ำเย็นใช่ไหม
โอ้ยหลอนหอนหอน โอ้ยมันเส้น
ปนกับอันนี้
มันเป็นแบบเส้นหมี่ดีนะ ขนมจีนเส้นหมี่ไง เนี่ย
ลองจับดู
ฮะ โอ้หามเลยมันมีเส้นกับเขาทำ
ก่อนสิ
พี่เดียวไปพี่เดียวไปบีบสิ
เขาดูถูกได้เดียวอาจจะข้อ
ถ้าถ้าเดียวต้องใส่ต้องใส่ช้อนเดียว
เออ
เอาพี่เดี๋ยว ยังไม่ได้เอาขึ้นเลย
ลืม
มีร่องเรา
ยังไม่ได้เอาขึ้นก็เอาลงอีก
ยังไม่ได้เอาเก่ายังไม่ได้ขึ้น
โอ้ยเละเลยคันนี้เอา
เจ๋งนั่นแหละ
กัดฟัน พอก่อนครับพอก่อน
แล้ว
กันแถวยุ่มดาบ
เอาขึ้นแล้วโตขึ้นแล้ว
ไปให้พี่เดียวทำ
ลงตามตาม
เฮ้ย แล้วแล้วแล้วทีเดียวทีเดียวกัดแถวยุ่มดาบ
เออได้อยู่ได้อยู่เอาหมดหมด
โอ้ยเอาปอดเอาไปเดียวลูกทีเดียวทีเดียวอึดเดียวอย่าขยักขยอม
เออเอาช่วยช่วยกันเดี๋ยวก็หมด
ขอบคุณครับพี่ตุ๊กอุตส่าห์ซื้อโอ้โหกางเกงมาฝาก นี่
นี่ของพี่โจ้
อันนี้กางเกงใส่นอนใช่ไหมฮะ
ครับ
ใส่เล่นบอลก็ได้
สบายดิ
อันนี้ของใคร
ของพี่รัฐ
ว้าว อุตส่าห์มาฝากคุณรัชนีด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าพี่ตุ๊กมาบีบขนมจีนกิน บีบขนมจีนกินเอง
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่า มาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยว
ดูนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมการจับแมลงเม่า เออ
อย่าอย่าอย่าวิวนะ
เอาอะไรอะเอาอะไรไปแขวนเอ้ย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  อ๋อน้ำมันทา อ๋อน้ำมันทาใบตองแล้วก็ผูกเชือก
ห้อยอย่างนั้นแหละพี่ห้อยผูกให้ให้เตี้ยๆไว้ ที่จริงมันถ้าเป็นดวงเดียวอะไรเงี้ยนี่เราเป็นไฟลาว
เขาเอากระมังใส่น้ำมาไว้ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ได้ติดหนึ่งตัวแล้วนี่
อ๋อมันไม่หล่น
ได้ผลหนึ่งตัวแล้ว
นักกอล์ฟนักกอล์ฟ นักกอล์ฟอย่าล่วงนะนักกอล์ฟนะ
ดีไหม
<laughs> ตีกอล์ฟทั้งวัน อันนี้เป็นนวัตกรรมจากจังหวัด ภูกระดึงเอ้ยไม่ใช่จังหวัดเลย จังหวัดเพชรเหรอ อ๋อพี่นุบอกเหรอ จริงอ่ะพี่นุ
ครับผม
แล้วมันจะพอติดเหรอถ้าเกิดมันเยอะๆ
ที่จริงนี่มันเป็นไฟลาวก็เลยติดยากหน่อย
อ๋อมันกระจาย
ถ้า เป็นไฟดวงๆมันก็จะรวมกัน
อ๋อมันเออเอออันนี้มันกระจายเนาะ เดี๋ยวดูผลลัพธ์นะคะ เฮ้ยติดแล้ว
ติดหนึ่งตัวแล้วล่ะ
ฝั่งนี้หนึ่งตัว
เอาเอาไว้นั่งลุ้นดี
ลูกสาวลูกเขยมา เอาแล้วมากันกี่คนนี่
สามคนครับ
เอาแล้วสามคนยังไงอะ
ยายไม่มา
ซ่อนอยู่ข้างหลัง
ยายอยู่ข้างหลังนี่
เอายาย
เอ้าสวัสดีครับ
เอาเตรียมไอ้
โอ้แม่สวัสดีค่ะคุณยาย
ข้างๆพ่อแหวง
ยายคือผู้งามเนี่ยคือขาวสวย
โอ้ยคือขาวเถอะป้าสัน
อุ้ยขาวเถอะ เอาก็เขาเขาขาวอย่างนี้แหละพ่อใหญ่แหวง เออนั่นเขามีคิดฮอดกันด้วยนี่ไหม
คิดฮอดเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานหรือยังนี่
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์เลยเหรอ
สองอาทิตย์เท่าเรา เอ้า ไม่นั่งเนี่ยแม่ ไม่นั่งเนี่ย นิ่ม
อืม
อ๋อเออใช่
ๆเอาได้เจอพี่พรหรือยังอ่ะ เดี๋ยว
เจอกันแล้ว
เจอที่บ้าน
<laughs> ผู้เพิ่นคือแม่กโมนี่มันเพิ่นเนี่ยแหละ คือแม่ค่ะ
ไม่เจอ
โอ้โหได้สองถาดใหญ่เลยดู ดูดูดูสองถาดใหญ่เลยจ้า อันนี้ก็เต็มกระถาดหนึ่ง เต็มกระถาดสอง คุณกำภูซื้อขนมจีนแบบโอ้โหสามถุงนี่ทำเอาเหนื่อยเลย
จัดเต็มจ้า
แล้วเวลาหมิวมาติ๋วมากับหมิวป่ะ
โอ้โหแป๊บเดียว จับตัวกันจะแข็งซะแล้วนี่ จะไม่ชอบกะทิเท่าไหร่
แต่ต้องผสมนะมันเผ็ดค่อนข้างเผ็ดถ้างั้นก็ใส่น้ำร้อนให้เขาด้วย เรากินยังเผ็ดเลย อ่าแล้วก็ใส่น้ำร้อนนะ อืม
ร้อยแรกกันค่ะ
อ๋อนี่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 กางเกงใหม่เขาอีกแล้ววันนี้ โอ้ยเสื้อก็ใหม่เว้ย
ใหม่ทั้งตัวครับไม่เดินมาใกล้ๆสิลูกเดินมาโชว์สิ
โอ้โห
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงตรงตาตรงตาพรอยู่นั่นแหละ
กางเกง
ไฟสว่างสว่างหน่อยขอดู
กางเกงก็ใหม่เสื้อก็ใหม่
อ้าวเอาเดินเดินเดิน
แล้วรองเท้าเมื่อคืน
เดินเดินเอาหมุนหมุนหมุน
เอาคุณ
หมุนหมุน หมุนหมุนหมุน
บ้านทิ้งโต ไม่อยากกลับบ้าน
มีการห่อข้าวมาด้วยนะเนี่ยอาจารย์ทะลุย ว่าว่าที่นี่ไม่มีข้าวกิน
วันที่โตมาพ่อที่โตมาพ่อพ่อลงไปแล้ว
คนอื่นเขินกายเลยนะ เราไม่ใช่แค่โชว์ร้องนะคะก็จะโชว์เต้นด้วยนะคะ แล้วจะลองเต้นให้ลุงลุงป้าป้า ฟังดู สิงโตเต้นไหม สิงโตเต้นไหม อ่า เดี๋ยวน้องเค้กจะ โชว์เต้นให้ลุงลุงป้าป้าดูนะคะ อ้าวอ่ะเทิบเทิบเทิบนี่ เออ เขาบอกเขาชอบเต้น เอาเพชรป้าเพชรป้าเพชรเอาเพชรมาปันชันหน่อยแล้ว เทิบเทิบ เอาเอาเพชรโชว์หน่อย
สเต็ปผู้หลานไม่ได้เลยเนี่ย
ปีนี้ฝนบ่มาตกคำนาตกคำนาตกคำนานาทงน้อยแห่ง
บ้านอายบอกเคยแรงบ้านอายบอกเคยแรงฝนตกแห้งจนได้เฮ็ดนา
บ้านน้องแดดดินไงได้เจาะน้ำบาดาลละค่ะ
น้ำอายท่วมทงนา ปลาคอใหญ่บ่อนอยู่เบิดคืน
ไรนาสวนขาดน้ำนานพักสีนานพักสีนานพักสีน้องนี้ก็เหี่ยว
อ้ายก็อยากมีเอียวเป่งน้ำไปใส่หน้าขวัญยืน
ขั้นไอแป้งน้ำใจหน้าท้องไตผักซีคงซืน
โยกน้ำละบาดาลทั้งคืนคือสีเมื่อยโยกซอยบอ
ไอแข็งอยู่บ่คอขอแห้งแน่โยกน้ำซอยแน่ โยกไอโยกไอโยกไอโยกโยกไอโยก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 
โยกน้องโยกน้องโยกน้องโยกโยกน้องโยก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 ซอยกันโยกเอาซอยกันโยกซอยกันโยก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 
ไอออกแห้งแน่ค่ะ น้ำจังสิออกมา
ไม่ออกแล้วน้องลา มาตรงน้ำบาดาล
ปีนี้แปดสองหนจนได้เจาะจนได้เจาะจนได้เจาะเจาะบาดาลใส
ขันโยกให้ถึกใจขน้ำยามใดเอินเด้อตาหวาน
น้องนี่ยังขาดคู่ขาดคนโยกโยกน้ำบาดาล
โยกให้ระเบิดคืนบ่คานไอ้ทำนานการโยกน้ำดีดี
มาซอยน้องโยกนะพี่ มาซอยน้องโยกนะพี่โยกให้ที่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  โยกให้น้องแน่ โยกไอโยกไอโยกไอโยกโยกไอโยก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 
โยกน้องโยกน้องโยกน้องโยกโยกน้องโยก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 ซอยกันโยกเอาซอยกันโยกซอยกันโยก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 
โยกไอโยกไอโยกไอโยกโยกไอโยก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 
โยกน้องโยกน้องโยกน้องโยกโยกน้องโยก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 ซอยกันโยกเอาซอยกันโยกซอยกันโยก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 
ไอออกแห้งแน่ค่ะ น้ำจังสิออกมา
ไม่ออกแล้วน้องลา มาตรงน้ำบาดาล
ปีนี้แปดสองหนจนได้เจาะจนได้เจาะจนได้เจาะเจาะบาดาลเสย
ท่านโยกให้ถึกใจขน้ำยามใดเอินเด้อตาหวาน
น้องนี่ยังขาดคู่ขาดคนโยกโยกน้ำบาดาล
โยกให้ระเบิดคืนบ่คานไอ้ทำนานการโยกน้ำดีดี
มาซอยน้องโยกนะพี่ มาซอยน้องโยกนะพี่โยกให้ที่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  โยกให้น้องแน่ โยกไอโยกไอโยกไอโยกโยกไอโยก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 
โยกน้องโยกน้องโยกน้องโยกโยกน้องโยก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 ซอยกันโยกเอาซอยกันโยกซอยกันโยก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 
อ้าวปรบมือ เย้
ตามนั้น
ไม่รู้ครับ
ไม่ไม่
มาไม่ทัน
ได้ยินเขาบอกว่าหลาน นับหนึ่งใหม่นั่ง
ไม่ได้
นับ
ไปแล้ว
นับหนึ่งใหม่นับหนึ่งใหม่
เอาติดมาให้อย่างเดียว
อะไรอ่ะไม่เต้นก็ได้เหรอ
แบ่งเอาเลย
อะไรไม่เต้นก็ได้ติ๊บเหรอ
ได้ครับ
ได้จากใครอ่ะ
ได้จากลุงนุครับ
งั้นต้องเต้นให้ลุงนุดูสักเพลง
ไอ้นี้มาขายข้าวหลามย่ำบุญ ซอยอุดหนุนในลาบบังข้าวหลาม
น้องก็ขายแตงโมลูกงามงามจับดูตามสบายไอเลือกเอา
ข้าวหลามอายใหญ่เงาเข้าแขน ใหญ่สำแขนของอายแซ่บกว่าเขา บังกำลังพอดีเด้อเจ้าเก่า รับรองแซ่บกว่าเขาทั้งเงาใหญ่
เอาไว้ไว้เรเข้ามาจะแตงโม ลูกโตโตแดงใจวายหวานเด้อพี่
ข้าวหลามอายคัดข้าวสีอย่างดี กำดูสิบังสำแขนเนื้อแน่นใน
น้องนี่มีแตงโมใหญ่ใหญ่ ลูกได้ใบได้เด้อคุณ พี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อีหลี
แม่นบ่
ใหญ่ละใหญ่ใหญ่อีหลีแตงโมแตงโมโอ้โหโอ้โหเป็นตาแซ่บคักหลายแดงใจไว้ละคนขายก็งามแตงโมก็งาม
ยาวอัดลาดปาดไอ้บังเขาลามยาวอัดลาดปาดไอ้บังเขาลาม
อายากทับตา